คลิปนี้ค่ะอ้อมจะพาทุกคนมาชมความงามของอีกหนึ่งวัดในจังหวัดน่าน นั่นก็คือวัดพระธาตุเขาน้อยนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยมากค่ะ และมีอายุเก่าแก่มาก สามารถเดินทางได้สองแบบนะคะ สามารถที่จะขึ้นบันไดได้นะคะสามร้อยสามขั้น หรือว่าจะขับรถไปทางบริเวณด้านหลังวัดก็ได้เช่นกันนะคะ บรรยากาศดีทั้งสองทางเลือกเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดน่านนะคะ ก็ขอเชิญชวนมาที่วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้พบกับความสวยงามของจังหวัดน่าน ไม่ว่าคุณจะมาฤดูไหนก็ตามค่ะ เพราะว่าที่แห่งนี้นะคะ สามารถที่จะมองเห็นวิวจังหวัดน่าน และนอกจากนั้นมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากจะบอกทุกคนค่ะ บริเวณนะคะ บันไดที่พระธาตุเขาน้อย ถ้าเรามองไปนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ เราก็จะเห็นวัดพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งจะอยู่ตรงกันด้วยค่ะ ลองไปสังเกตดูนะคะ ถ้าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดพระธาตุเขาน้อยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ ถ้าเรามาในช่วงฤดูหนาวค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว อีกหนึ่งจุดที่เราจะสามารถเห็นทะเลหมอกในตัวจังหวัดน่าน ที่ใกล้สุดในเมืองได้ด้วยเช่นกันค่ะ หลายๆท่านคงคุ้นเคยความสวยงามภาพด้านหลังของพระพุทธมหาอุตมมงคลนันทบุรีศรีน่าน พระพุทธรูปปางประธานพรสีทองอร่าม โดยมีเมืองน่านเป็นวิวอยู่ด้านหลัง เป็นภาพที่เห็นได้ตามโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดค่ะ วันนี้นะคะอ้อมจะพาไปรู้จักกับสถานที่แห่งนี้กันค่ะ วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ เป็นปูชนียสถานที่สำคัญและเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน สันนิษฐานว่ามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระธาตุแช่แห้ง สร้างในสมัยเจ้าปู่เข็งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบ องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทั้งองค์ค่ะ เป็นศิลปะพม่าผสมล้านนา ภายในค่ะบรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีทั้งชาวน่านและนักท่องเที่ยวมาสักการะบูชาอยู่เป็นประจำค่ะ ตามประวัติค่ะ พระธาตุองค์นี้สร้างโดยมเหสี รองของพญาภูเข็งเจ้าผู้ครองนครน่าน ด้วยราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ จนกระทั่งมีการบูรณะครั้งใหญ่ ในสมัยพระเจ้าสุริยพงษ์ผลิตเดชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยช่างชาวพม่า ชื่อหม่องยิงค่ะตัววัดนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เป็นวัดราชค่ะ องค์พระธาตุตั้งอยู่บนยอดดอยเขาน้อย สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร ซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองน่านค่ะ การไปท่องเที่ยวที่วัดพระธาตุเขาน้อยจากตัวเมืองใช้เส้นทางเดียวกับวัดพญาวัด แต่เลยไปอีกประมาณ สอง กิโลเมตรขึ้นเขาไปค่ะ ก็จะถึงยอดดอยเขาน้อย ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัด ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นไปจอดรถด้านบน หรือจะเดินออกกำลังกายขึ้นบันไดนาคไปก็ได้เช่นกันค่ะ มีบันไดถึง ส ร้อยสาม ขั้นค่ะ ให้ทดสอบพละกำลังกันหน่อยค่ะ กรมศิลปากรค่ะได้ทำการสำรวจและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยความเป็นวัดที่อยู่บนเขาสูง จึงเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม และสามารถชมวิวเมืองน่านได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และไฮไลท์ของวัดอยู่ตรงจุดที่เป็นจุดชมวิวลานปูน ซึ่งจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระมหาอุตมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน ประดิษฐานอยู่ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปรางประธานพรบนฐานดอกบัวสูง เก้า เมตร บนยอดพระเกศาทำจากทองคำหนัก ยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ สร้างขึ้นเนื่องในมหามงคลที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ถือเป็นจุดเดียวที่เห็นเมืองน่านจากมุมสูง เราจะเห็นหุบเขาน้อยใหญ่ ตั้งทะมึนโอบล้อมเมืองน่านค่ะ เป็นฉากหลังจุดนี้ยังแสดงให้เราได้เห็นชัด ถึงลักษณะการตั้งเมืองของทางภาคเหนือ ที่มักเลือกทำเลที่ตั้งบนที่ราบลุ่มและหุบเขาด้วยค่ะ ใกล้กับพระธาตุมีโบสถ์วิหารเดิมค่ะ ทรงตรีมุขซึ่งมีหน้าบันเป็นไม้แกะสลักลวดลาย ดอกบัวล้อมด้วยพันพฤกษา มีจารึกว่าพระเจ้าสุริยพงศ์ปรีเดชค่ะ นำไม้จากหอคำหลังเดิมมาสร้างวิหารในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
เราสามารถเข้าไปไหว้ขอพรองค์พระประธานในวิหารได้นะคะ หลังจากไหว้พระประธานทำบุญในวิหารหรือโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเคาะระฆังเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำบุญกันค่ะ ที่นี่มีบุญให้เราได้เลือกทำหลากหลายกันเลยทีเดียวค่ะ และบริเวณวัดก็สงบร่มเย็นสวยงามมากเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสมาทำบุญค่ะ กับการเขียนชื่อของเราติดโคมแบบล้านนาแล้วก็แขวนตามจุดต่างๆ ที่ทางวัดเตรียมไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังได้จุดเทียนสะเดาะเคราะห์ทำบุญที่นี่ก็เก๋มากเลยค่ะ เพราะว่ามีดอกบัวเป็นเทียนให้เราได้อธิษฐานแล้วก็จุดเทียนเพื่อสะเดาะเคราะห์ทำบุญกันด้วย ซึ่งนะคะเทียนเองก็มีหลากหลายสีให้เราได้เลือกตามวันเกิดของเราด้วยค่ะ เมื่อได้เทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งจิตอธิษฐานจุดไฟค่ะ แล้วก็ลอยในอ่างน้ำนะคะ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ขอพรความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะได้เรื่องราวของชื่อเสียงค่ะแนะนำกันเลยนะคะมีระฆังเสริมโชคลาภให้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในวัดพระธาตุเขาน้อยที่ใครเดินทางมาเที่ยวที่นี่แล้วนะคะก็ต้องไปขอพรแวะเวียนไปกราบสักการะขอพรกันนั่นก็คือพระเจ้าทันใจที่บริเวณวัดพระธาตุเขาน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวเหนือมีความเชื่อกันว่าพระเจ้าทันใจค่ะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่สร้างขึ้นให้เสร็จภายในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะขอพรก็สามารถที่จะขอพรนะคะให้เห็นผลได้รวดเร็วทันใจกันด้วยท่านใดที่มาเที่ยววัดพระธาตุเขาน้อยก็อย่าลืมแวะเวียนไปกราบไหว้สักการะขอพรด้วยนะคะ และอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะไปไหว้ขอพรองค์พระนเรศวรค่ะที่ประดิษฐานอยู่ข้างๆกับพระธาตุเขาน้อยค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะและก็สามารถที่จะชมวิวยามเย็นได้ทางทิศตะวันตกนี้ด้วยค่ะ ที่วัดพระธาตุเขาน้อยแห่งนี้ค่ะมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เราได้แชร์ภาพมากมายกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งแต่ละครั้งที่ไปนะคะก็จะมีการเปลี่ยนมุมตลอดเลยค่ะสวยมากๆเลยอยากจะแนะนำทุกคนไปถ่ายรูปสวยๆกันนะคะใครที่มาเที่ยวเมืองน่านค่ะก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวที่วัดพระธาตุเขาน้อยนะคะ เพราะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่และสวยงามอีกหนึ่งวัดของจังหวัดน่านด้วยค่ะ